วันนี้เรามีลูกตาลเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตาลเชื่อมกันนะคะอืม ถุงละยี่สิบ ไม่ได้ขายนะคะ ซื้อมาค่ะ มาเริ่มแกะกันเลย ค่ะลอนตาลสดๆเลยค่ะ ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ แกะง่ายใช้ช้อนดีกว่าใช้มีด ไม่ต้องกลัวบาดมือ นี่ทำอยู่ตลาดเลยนะคะ ขายของด้วยทำด้วย ขายดีมาก กว้างจัด อืม โหมันแข็งนะโอ้ยไม่ไม่ไม่ ตาลกันค่ะ กะทิสด นุ่ม อืม ดูกะทิ ตาลนุ่มมาก เพราะว่าเลือกเอง ทำเอง อร่อยเอง อืม